เรียกได้ว่าเอาคืนได้แบบแสบสันถึงทรวงจริงๆครับสำหรับยาเมาในการเอาคืนฟานเดอร์ฟาร์ตนะครับคือช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกทีมชาติเนาะและมีศึกเนชั่นลีกนะครับและรอบแปดทีมสเปนเจอกับเนเธอร์แลนด์ครับซึ่งนัดแรกก็เสมอกันไปก่อน สองสอง นะครับและหลังจากจบนัดแรกเนี่ยฟานเดอร์ฟาร์ตอดีตนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็ได้ออกมาพูดถึงยาเมานะครับโดยเขาก็กล่าวว่าเออสิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือกางเกงของเขาเนี่ยมันต่ำไปหน่อยนะดูเหมือนไม่พยายามเต็มที่ท่าทางดูแบบมาเล่นๆน่ะถ้าคุณแค่อายุสิบหกปีคุณควรจะรู้สึกขอบคุณทุกนาทีที่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติสเปนนะไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนคุณก็ต้องพิสูจน์ตัวเองในทุกนาทีและทุกเกมนั่นแหละครับให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็เป็นการเปิดประเด็นขึ้นมาเลยเนาะยาเมาก็ได้รับรู้นะครับและในเกมสองระหว่างทีมชาติสเปนกับเนเธอร์แลนด์มีช่วงหนึ่งครับยาเมาซัดประตูใส่เนเธอร์แลนด์กลายเป็นประตูทำให้สเปนนำเนเธอร์แลนด์ สามสอง หลังจากนั้นเขาก็วิ่งไปดีใจครับแล้วก็เอากางเกงลงนะครับโหลดต่ำอืมเอาสิโหลดต่ำแต่ยิงได้เว้ยก็เลยได้ว่าแสบสุดๆนะครับเอาคืนดอกนี้คือจี๊ดนะครับก่อนที่เกมดังกล่าวเนี่ยจะจบลงด้วยผลเสมอ สามสาม นะครับแล้วก็ดวลจุดโทษกันแต่สุดท้ายเป็นสเปนครับที่ชนะจุดโทษไป ห้าสี่ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับไปเจอกับฝรั่งเศสและหลังจากนั้นยาเมาก็ได้โพสต์ลง ไอ จี นะครับเอากางเกงลงยิงประตูได้พลาดจุดโทษและเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ Vamos España ซึ่งยาเมาก็ได้โพสต์ลงหลายรูปแหละครับแต่หนึ่งในรูปนั้นก็มีรูปนี้ครับนี่ฟานเดอร์ฟาสตอนแรกหน้าแบบตอนให้สัมภาษณ์เนาะหลังจากยิงได้ปุ๊บโหลดต่ำฟานเดอร์ฟาสเศร้าเลย <laughs> โอ้ยเด็กยะลาเนี่ยมันแสบจริงๆเท่านั้นยังไม่พอนะครับโปรไฟล์ใหม่ของยาเมาก็เป็นรูปนี้ครับนี่เป็นโปรไฟล์การ์ตูนโหลดต่ำนะครับอืมก็เรียกได้ว่าปิดจ็อบนะครับเรียบร้อย และเมื่อเป็นแบบนี้ฟานเดอร์ฟาสล่ะเป็นยังไงตอนนี้ยังสบายดีไหมซึ่งฟานเดอร์ฟาสก็ได้บอกนะครับว่าเฮ้ยอย่าถือสากันเลยที่พูดเนี่ยหวังดีเออประตูนั้นที่เขาทำได้เนี่ยมันเป็นประตูที่เหนือชั้นมากเป็นประตูระดับโลกจากนักเตะระดับโลกแต่ถึงอย่างนั้นผมก็อยากจะแนะนำเขาว่าอย่าหมกมุ่นมากจนเกินไปกับคำพูดของอดีตนักเตะที่ตอนนี้อ้วนนิดหน่อยที่พูดออกมาเกี่ยวกับตัวเขาเลยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญแม้แต่นิดเดียวซึ่งตอนนี้เขาอายุเพิ่งสิบเจ็ดปีเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆแต่ผมหงุดหงิดนิดหน่อยกับพฤติกรรมของเขาซึ่งมันเกิดจากความหวังดีของผมนะเมื่อคุณได้รับคำแนะนำในตอนที่คุณอายุเพิ่งแค่สิบเจ็ดปีเมื่อคุณได้รับคำชมอย่างมากในตอนที่คุณอายุเพิ่งสิบเจ็ดปีคุณก็จะเริ่มเชื่อว่าโลกทั้งใบมันหมุนรอบตัวคุณผมก็แค่อยากจะพูดแบบนี้ก็เท่านั้นเองหลายคนในสเปนโกรธเกี่ยวกับเรื่องนั้นก็ปล่อยให้พวกเขาโกรธกันไปทั้งที่จริงๆแล้วครอบครัวของผมเนี่ยก็มีเชื้อสายสเปนิชพวกเขาก็อาศัยอยู่ที่นั่นแต่กลับกลายเป็นว่าทัวร์ลงเฉยเลยผมไม่เห็นว่าตัวเองทำผิดอะไรนะผมก็แค่พูดว่าผมมองเห็นพฤติกรรมบางอย่างที่ผมไม่อยากเห็นแต่ผมไม่ได้คิดถึงขั้นว่าเขาทำตัวแย่มากๆหรอกนะผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเขาก็แค่ต้องไม่เหลิงจนเกินไปก็เท่านั้นอ่ะนั่นแหละครับคือคำชี้แจงจากฟานเดอร์ฟาร์นะครับก็ บอกว่าเขาหวังดีนะครับซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ยถ้าเกิดเขาเปิดมาตั้งแต่แรกนะบอกว่าเฮ้ยลุงหวังดีนะน้องเบ้าอย่างนี้อย่างนี้นะนี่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 เอออย่าเหลิงอย่านั้นนะต้องตั้งใจเล่นตั้งใจเตะนะครับมันก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแต่นี่เราไปเปิดโจมตีการโหลดต่ำเขาไงเออแบบเว้ยโหลดต่ำนู้นนี่นั่นยาเมากำลังวัยรุ่นไงโอ้โหจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับวัยรุ่นของขึ้นเนี่ยแบบทำไมโหลดต่ำแล้วทำไมถ้ายิงได้นะเดี๋ยวถอนงอกแม่งเลยก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับซึ่งรอบนี้ผมไม่ว่ายาเมานะเพราะว่าเขาอยู่เฉยๆแล้วโดนวิจารณ์ไงก็ไม่แปลกที่จะเอาคืนแต่ก็ไม่อยากให้ยาเมาเอาคืนจนติดเป็นนิสัยเนาะจนแบบไม่รับฟังใครเลยอะไรเงี้ยอันนี้ต้องระวังนะครับแต่ผมว่ายาเมาแยกแยะเป็นนะอืมแต่ก็แค่อยากพูดว่าเฮ้ยถ้าเกิดใครวิจารณ์เขาในแง่ดีในความหวังดีอะไรเงี้ยก็ต้องรับฟังเนาะแต่ถ้าเกิดใครตั้งใจโจมตีจริงๆแหละก็จัดไปเลยครับน้องเบ้าประมาณนั้นนะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน